ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนใน topic เรื่องของ ประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเนี่ย เราก็มาทบทวนความรู้ ในสัปดาห์ ที่แล้วกันก่อนนะครับ ซึ่ง ในสัปดาห์ที่แล้วหรือในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องของพุทธประวัติไปนะครับ ประวัติของ พระพุทธศาสนาหรือพุทธประวัตินะครับ ที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็ จะเป็นเรื่องของการประสูติการตรัสรู้ และการปรินิพพานของ พระพุทธเจ้านะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนกันเนี่ย ครูมีคลิปวิดีโอให้เราดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ
เรามาดูศาสนาคริสต์กันบ้าง ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่พัฒนามาจากศาสนายูดาห์หรือศาสนายิว ดังนั้นจึงมีความเชื่อหลายประการที่คล้ายกัน แต่อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่นำไปสู่การแตกศาสนากัน ก็คือการประสูติของพระเยซู พระเยซูหรือจีซัสประสูติณเมืองเบธเลเฮม มีพระมารดาชื่อมารี และพระบิดาชื่อโจเซฟ การประสูติของพระเยซูจึงถือเป็นการเริ่มต้นคริสต์ศักราช ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้นเอง ธรรมาจารย์ของกษัตริย์เฮโรด กษัตริย์ของยูเดีย ได้ทำนายว่าพระเยซูจะได้เกิดมาเป็นกษัตริย์ของชาวยิว กษัตริย์เฮโรดจึงสั่งฆ่าเด็กทุกคนที่เกิดในวันนั้น พระมารดาและพระบิดาของพระเยซู จึงนำพระเยซูหนีไปยังอียิปต์
อียิปต์อีกแล้วเหรอ
พระเยซูเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ช่างคิด ช่างสังเกต และให้ความสนใจในเรื่องการศึกษาเรื่องศาสนาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม จนมีความรู้แตกฉานในพระคัมภีร์ดังกล่าว สามารถตอบปัญหากับผู้สงสัยและสนใจได้อย่างคล่องแคล่ว ต่อมาพระเยซูได้รับการบัพติศมา หรือการรับศีลล้างบาปจากเซนต์จอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน และออกเผยแผ่ประกาศศาสนา หลักคำสอนของพระเยซูง่ายแต่ลึกซึ้งกินใจ ส่งผลให้มีศาสนิกชนเลื่อมใสเป็นจำนวนมาก ชาวยิวจำนวนมากจึงให้ความนับถือเลื่อมใสพระเมสสิอา หรือพระผู้ไถ่ แต่ต่อมาชาวยิวบางกลุ่มกลับไม่ยอมรับ และกล่าวหาว่าพระองค์ปฏิวัติศาสนา จึงส่งผลให้ในภายหลัง ชาวยิวไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิอาอีกต่อไป พระเยซูมีสาวกใกล้ชิดจำนวน 12 คน การเผยแผ่ศาสนาของพระองค์ถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง ทำให้จูดาส หนึ่งในสาวกคนสนิทของพระองค์ ทรยศไปรับสินบนและชี้ตัวพระเยซูให้กับทหาร พระองค์รู้ด้วยพระญาณของพระองค์เองว่าจะถูกจับในวันถัดไป จึงประกาศกลางโต๊ะพระกยาหารว่า ขอให้เหล้าองุ่นนี้แทนเลือดของเรา และขอให้ขนมปังนี้แทนร่างกายของเรา ขอให้จงสถิตอยู่กับพวกท่านทั้งหลาย และเหตุการณ์ครั้งนี้ได้กลายมาเป็นภาพวาดที่สำคัญและโด่งดังไปทั่วโลก นั่นก็คือภาพพระกยาหารมื้อสุดท้าย หรือ The Last Supper ของลีโอนาร์โด ดาวินชี หลังจากนั้นพระองค์ก็ถูกจับตรึงกางเขนจนสิ้นพระชนม์ การตรึงกางเขนนี้แสดงถึงความที่พระองค์เป็นพระผู้ไถ่บาป ในความเชื่อของชาวคริสต์ และแสดงถึงความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษยชาติ ด้วยการทำให้มนุษย์มีความสัมพันธ์อย่างถูกต้องกับพระผู้เป็นเจ้า ในภายหลังวันนี้เรียกว่าวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ เลยเป็นที่มาของศุกร์ที่ 13
หลังจากนั้น3วันพระเยซูได้ฟื้นคืนชีพ และปรากฏกายให้เหล่าสาวกของพระองค์ได้เห็น แล้วจึงเสด็จขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง เราเรียกวันนี้ว่าวันอีสเตอร์
สำหรับคลิปวิดีโอที่จบไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูและศาสนาคริสต์นะครับ นี่ลำดับถัดไปนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ศาสนาคริสต์ หรือคริสตศาสนาเนี่ยนะครับ เดิมทีเนี่ยนะครับเป็นศาสนาเดียวกันกับศาสนายิว หรือศาสนายูดาห์นะครับ ซึ่งมี พระเจ้าสูงสุด คือ พระยะโฮวานะครับ แต่ ภายหลังจากที่พระเยซูเนี่ยนะครับ ถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ย ก็เลย เกิดการแยกตัวออกมานะครับ ก็คือ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ศาสดาของศาสนาคริสต์เนี่ย ก็คือพระเยซู ซึ่งพระองค์เนี่ยประสูติในวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ ซึ่ง ปีที่พระองค์ประสูติเนี่ยนะครับ เรานับเป็นคริสตศักราชที่ 1 นะครับ พระองค์เนี่ยนะครับประสูติที่หมู่บ้าน เบธเลเฮมนะครับ แคว้น ยูดาห์ใน ดินแดนปาเลสไตน์นะครับ ประเทศอิสราเอล ซึ่ง มีบิดาชื่อว่าโยเซฟ แล้วก็มารดานะครับ ชื่อว่ามาเรีย ด้วยความที่พระองค์นี่นะครับ มีความสนใจ ในเรื่องทางศาสนา และมีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมากสนใจในเรื่องของศาสนา เมื่อพระองค์เนี่ยนะครับอายุย่างได้30 ปี ก็ได้พบกับนักบุญโยฮัน แล้วก็ได้รับ ศีลล้างบาป ต่อมาก็มีการประกาศหลักคำสอนนะครับ เพื่อ ไปสู่การอยู่ร่วมกันบนโลกอย่างสันติสุขนะครับ ซึ่งพระเยซูเนี่ยนะครับ ใช้เวลาเผยแผ่ศาสนาเพียง 3 ปีเท่านั้นนะครับ ก็ถูกนักบวชชาวยิวนะครับ ที่กลัวว่าชาวยิวเนี่ยจะหันไปนับถือ พระเยซูกันหมด หันไปนับถือศาสนาคริสต์กันหมด จึงใส่ความ จนพระเยซูเนี่ยนะครับต้องถูกประหารชีวิตด้วยการตรึงไม้กางเขนนะครับ นี่ก็คือประวัติคร่าวๆของศาสดาของศาสนาคริสต์ หรือว่าพระเยซูกันนะครับ ต่อไปครูขอเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับก็คือ คัมภีร์ในศาสนาคริสต์เราจะเรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ส่วนวันประสูติของพระองค์ ก็คือวันที่ 25 ธันวาใช่ไหมครับ หรือที่เรารู้จักกันในวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ หลัก ของศาสนาคริสต์ก็จะเป็นหลักเรื่องของความรักนะครับ ลำดับต่อไปเราจะมาดูคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่ง คลิปวิดีโอคลิปนี้จะเป็น เรื่องราวของศาสนาอิสลามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้า น้องๆผู้รอบรู้ของพี่รูลู่ รู้จักศาสนาอิสลามมากแค่ไหนจ๊ะ พี่รูลู่จะช่วยเพิ่มเติมความรู้ให้น้องๆนะ ศาสนาอิสลามมีผู้นับถือมากเป็นอันดับสองในประเทศไทยเลยนะจ๊ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะอาศัยอยู่บริเวณ 4 จังหวัดทางภาคใต้ของไทย คือจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสตูลจ้า มีท่านนบีมูฮัมหมัด ชาวอาหรับ เป็นศาสดา ถือกำเนิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ท่านนบีมูฮัมหมัดจะชอบไปหาความสงบ และบำเพ็ญสมาธิในถ้ำบนภูเขาฮิรอ ตามความเชื่อของศาสนา กล่าวว่า วันหนึ่งได้มีเทวทูตนำโองการของพระเจ้ามาประทานให้กับท่านนบีมูฮัมหมัด หลังจากนั้นท่านก็เริ่มออกเผยแพร่ศาสนาจ้า น้องๆ คัมภีร์ทางศาสนาของอิสลามนั้นเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานนะจ๊ะ ส่วนหลักธรรมคำสอนที่สำคัญก็คือหลักปฏิบัติ 5 และศรัทธา 6 จ้า ได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ต้องขยันเอามาทบทวนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่ลืมยังไงล่ะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอที่จบไป เมื่อสักครู่นี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะครับ ศาสนาอิสลามนะครับ มีศาสดาชื่อว่าท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับ เป็น ชาวอาหรับ ประสูติที่เมือง มักกะ หรือบางแห่งเรียกว่า เมกกะนะครับ เป็นบุตรของ อับดุลลอฮ์ และนาง อามีนะห์ แต่กำพร้าตั้งแต่วัยเยาว์นะครับ จึง อยู่ในความอุปการะของลุง ในวัยหนุ่มเนี่ยนะครับ ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ย ได้ทำงานกับนาง คอดียะห์นะครับ ทำหน้าที่ในการควบคุม กองคาราวานสินค้าเพื่อนำไปค้าขายนะครับ ต่อมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ย ก็ได้แต่งงานกันแล้วก็มีบุตรธิดารวมกันถึง6คนเลยนะครับ และ ก็จะ ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยนะครับชอบไปหาความสงบ ที่ถ้ำบนภูเขา ฮิรอนะครับ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีทูตสวรรค์เนี่ยนำโองการ ของพระเจ้าเนี่ยมาประทานให้แก่ท่านนบีมูฮัมหมัด ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ย จึงได้ประกาศศาสนา ก็คือ ให้บูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียว แล้วก็ให้ทำลายรูปปั้นเคารพต่างๆนะครับให้หมดสิ้น ซึ่ง ท่านนบีมูฮัมหมัดนี่ครับใช้เวลาประกาศศาสนาเนี่ยเป็นเวลา 23 ปีนะครับ ขออภัยนะครับตรงนี้มันเป็น 13 เนื่องจากครูพิมพ์ผิดนะครับ ท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับใช้เวลาประกาศศาสนาเนี่ย 23 ปี จึงสามารถรวบรวมแคว้นต่างๆเนี่ยให้เป็นอาณาจักรของชาวอาหรับ และท่านเนี่ยก็ได้ถึงแก่ กรรมเมื่อปีพ.ศ. 1175 นะครับ ขณะที่มีอายุได้ 63 พรรษาหรือ 63 ปีนะครับ หลัก ของศาสนาก็จะเป็นหลักปฏิบัติ 5 หลักศรัทธา 6 นะครับ แล้วก็มีคัมภีร์ชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ สำหรับคาบนี้ เนื้อหาก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไป teacher ขอสรุปนิดนึงนะครับ ก็คือ ศาสนาคริสต์มีศาสดาชื่อว่าพระเยซูนะครับ มีคัมภีร์ชื่อว่าคัมภีร์ไบเบิล หลักของเขาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ ส่วนศาสนาอิสลามมีศาสดาชื่อว่าท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับ หลักของท่านก็คือหลักปฏิบัติ 5 หลักของศาสนาอิสลามก็คือหลักปฏิบัติ 5 หลักศรัทธา 6 นะครับ แล้วก็มีคัมภีร์ที่เรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ ส่วนใบงานในวีคนี้นะครับ จะมีอยู่ 2 ใบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นใบงานเรื่องของศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ